ศูนย์การจัดการกองทุนชุมชน ภารกิจโดยกรมการพัฒนาชุมชน ในการส่งเสริมสนับสนุนให้ชุมชนมีการบูรณาการ และเชื่อมโยงกลุ่มองค์กรกองทุนการเงินในชุมชน ให้มีการบริหารจัดการเงินทุนชุมชนอย่างเป็นระบบ มีประสิทธิภาพ และใช้เงินทุนอย่างคุ้มค่า เกิดประโยชน์สูงสุด และมีเป้าหมายในการบริหารจัดการหนี้ หนึ่งครัวเรือน หนึ่งสัญญา เพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์ในการแก้ไขปัญหาหนี้สินครัวเรือน จนสามารถลดหนี้และปลดหนี้ เป็นการเสริมสร้างชุมชนให้เข้มแข็งอย่างยั่งยืน และพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากให้มั่นคง
สวัสดีเจ้า ข้าเจ้านางวิไล จอมรัตน์ ประธานศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านหนองมะจับ ตำบลแม่แฝก อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ และเป็นประธานกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านหนองมะจับ เจ้า ก่อนที่จะมาตั้งศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านหนองมะจับเฮา ก็มีกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตเป็นหลัก และก็กลุ่มต่างๆ ที่กระจัดกระจายอยู่ในหมู่บ้าน ก็ทั้งภาครัฐสนับสนุน และก็จัดตั้งกั๋นเอง คณะกรรมการก็เล็งเห็นว่ากลุ่มต่างๆ น่าจะเอามารวมกั๋น ก็เลยไปอู้จ๋าเปิ้น เพื่อที่จะเอามาจัดตั้งเป๋นศูนย์จัดการกองทุนชุมชน เพื่อจะหื้อสมาชิกในชุมชนของเฮาได้กู้ยืมเจ้า เพื่อที่จะมีปันผลหื้อกับกลุ่มแต่ละกลุ่มทุกปี๋เจ้า กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านหนองมะจับเฮาจัดตั้งเมื่อวันที่ 5 ธันวา 2540 นะเจ้า ก็มีสมาชิกอยู่ 35 คน มีเงินอยู่ 3,500 บาท ในปัจจุบันนี้เฮามีสมาชิกถึง 500 กว่าคน และมีกองทุนมีเงินอยู่ 23 ล้านบาทเจ้า จากการจัดตั้งกลุ่มออมทรัพย์มา ทางพัฒนาชุมชนก็ได้หันว่าทางหนองมะจับนะเจ้า มีเงินทุนหมุนเวียนอยู่พอสมควร ก็เลยมีโครงการในเรื่องของสถาบันการจัดการกองทุนชุมชนมาหื้อนะเจ้า เป๋นแหมโครงการนึ่ง พอมาถึงปี๋ 2560 ก็ได้เปลี่ยนมาเป๋นศูนย์จัดการกองทุนชุมชน จากนั้นเป๋นต้นมาเจ้า ก็ทางพัฒนาชุมชนได้มาสนับสนุนในเรื่องของความรู้นะเจ้า เรื่องของความรู้ แล้วก็ยังได้มีการลดหนี้ ปลดหนี้หื้อกับชุมชนนะเจ้า ตี้เข้าร่วมโครงการถึง 100 ครัวเรือนเจ้า ศูนย์จัดการกองทุนชุมชนของบ้านเฮานะเจ้า ก็ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากพัฒนาชุมชนนะเจ้า ในการจัดการบริหารเรื่องของสำนึกดี แผนดี และก็บริหารหนี้ได้เจ้า โดยส่งเสริมอาชีพในกลุ่มที่เข้าร่วมโครงการ เช่นทำข้าวแต๋นนะเจ้า น้ำแตงโม ทำข้าวเกรียบจากชะอม แล้วก็มีปลูกผักสวนครัว แล้วก็เพาะเห็ดตวยเจ้า
แม่บัวเขียวเจ้า แม่บัวเขียวจากคำบางเจ้า ทำไฮ่ทำสวนเนี่ยกะ <laughs> ปลูกผักปลูกไม้เนี่ยเจ้า ขาย มีผักละ ตะเภา โหระพา ผักกาดเจ้า ตอนแรกป้าเปิ้นทำก่อนเนาะ แต่แม่ไปเยียะก๋านเจ้า แม่ไปเยียะก๋านอยู่ตี้ไอ้บริษัท แม่ไปยืมกู้นอกระบบมาแบบว่าร้อยละ 10 เจ้า ความหวังของเฮาว่า เออ เฮาได้ตั๋วนั้นจะเอาไปหื้อตั๋วนั้น แต่มันบ่เป๋นอย่างอั้นเนาะ คือมันพอกเข้าไปติ๊กๆ อะเจ้า มันมีหนี้นัก นักเกินเหยียบแสนอะ แม่ก็บ่ฮู้ว่าใหญ่ แม่นอนเมื่อคืนนี้เหีย แม่นี่ปุ๊ออกปุ๊ออกอะ บ่ปอกิ๋น บ่ปอใจ๊หยังสักอย่าง ก็ปอไปหากลุ่มออมทรัพย์อะเจ้า พอไปกลุ่มออมทรัพย์ก็ไปปรึกษาคณะกรรมการเปิ้นเนาะ ก็เลยขอกู้ว่าอย่าไปใซ้หนี้นอกระบบอะเจ้า นะ เฮาก็ไปใซ้หื้อเปิ้น แล้วก็มาเยียะสวนเนี่ยกะ เยียะสวนเฮาก็ผ่อนไปตวยเรื่อยๆ เรื่อยๆ เงินแม่นี่จะแบ่งเป๋นกลุ่มเป๋นกลุ่ม เป๋นสามอย่าง ไปว่าอันนี้ใซ้หนี้เน่อเนาะ อันนี้ไว้กิ๋น ได้มาเฮาก็มีเงินเอาออม เดี๋ยวนี้ออมหื้อลูกหื้อหลานเนาะ หลานสามคนแม่ก็ออมหื้อหมดอะเจ้า เดือนนึ่งก็ยังได้หลาย อู้ เป๋นหมื่นป๋ายอะเจ้า มันก็ยังดีอะ ดีแบบว่าเฮาบ่ไปเป๋นหนี้ใผตี้ไหนละ เป๋นหนี้ก็ออมทรัพย์ตี้เดียวเจ้า สบายใจ๋ละอะ บ่ได้ บ่นอนก็ต๋าต๋ายก็ต๋าหลับได้แล้วก็นี่ <laughs> สบายใจ๋เลยเนาะ
ครัวเรือนที่เข้าร่วมโครงการส่งเสริมอาชีพในบ้านหนองมะจับเฮา ก็สามารถมีเงินออม ลดหนี้ ปลดหนี้นะเจ้า ได้นะเจ้า ข้อดีของในชุมชนของเฮา และเฮายังมีกาดมั่วบายพาสนะเจ้า ทุกวันเสาร์ เพื่อที่จะหื้อผู้เข้าร่วมโครงการที่ปลูกผักหรือเพาะเห็ดก็ได้นำไปขายในกาดชุมชนของเฮา และในปี๋นี้นะเจ้า ปี๋ 2564 ทางศูนย์จัดการกองทุนชุมชนของเฮายังได้รับรางวัลกองทุนชุมชนต้นแบบปี๋ 2564 ตวยเจ้า ในฐานะประธานศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านหนองมะจับนะเจ้า ก็อยากเห็นว่าอยากหื้อคนในชุมชนเฮาลดหนี้ ปลดหนี้นะ ได้อย่างยั่งยืนและก็ 100% เจ้า ขอบคุณทางพัฒนาชุมชนนะเจ้า ที่มีโครงการดีๆ หื้อสู่ชุมชนของเฮานะเจ้า ทางชุมชนของเฮาก็มีความสุขนะเจ้า สามารถปรับลดปลดหนี้ได้อย่างยั่งยืน และก็จาวบ้านก็มีความสุขเจ้า